ตอนนี้ฮะมีหนึ่งเซอร์ไพรส์
ค่ะ
มีคนคนหนึ่งที่อยากจะพูดถึงแม็กมาก
อ๋อตกใจ
มีคนคนหนึ่งที่อยากจะพูดถึงแม็กนะครับ
น่าตกใจมากเมื่อกี้นี่แล้วยังตกใจอยู่นะ
แม็กไปยืมเงินใครมาไหมหน้าตาอย่างนี้หรือหรือ
เฮ้ย มันออกอากาศไม่ได้
กลัวเจ้าหนี้หรือยังไง
ครับใคร
มีคนคนหนึ่งที่อยากจะพูดถึงแม็ก
มีมี
ไม่คืออ๋อผม
มาก
น่าเกลียด
มีเดี๋ยวมีเดี๋ยว
ครับผม
ๆมีมีมีเซอร์ไพรส์มีคนคนหนึ่ง
เรามีวี ทีอาร์เซอร์ไพรส์
จริงเหรอ
เออ
ใช่เดิน
อยากรู้ไหม
ไม่คือ
เดิน
อยากรู้ไหมอยาก
ผมผม
เข้ามาใน You Channel
รู้ไหม
ผมไม่รู้ไงว่ารายการนี้จะมีอะไรบ้างไงผม
เลย มี
อยากรู้ไหมอยากรู้ไหม
ก็เอามีด้วยเหรอ
มี
ผม
มี
มีมี
เคยดูแต่ในโทรทัศน์ไงเวลาที่มีรายการที่
อันนี้
มี
แบบมี
เป็นเรื่องจริง
ไหมเนี่ยมาหรือเปล่าวันนี้
เซอร์ไพรส์
เรื่องจริงเรื่องจริง
อ่ะเดี๋ยวไปชมเขาเป็นใครครับในวิทยาครับ
เฮ้ยใครวะ
สวัสดีแม็กนี่แม่เองนะจำได้ไหมเห็นรอยยิ้มแม่ไหม
เฮ้ย เอ้ยอะไรอ่ะ
แล้วก็สวัสดีชาวรายการ
เฮ้ย
The Mixer นะคะ
ทำซึ้งเหรอ
วีรกรรมที่บ้าน
วีรกรรมที่บ้านของแม็กเหรอคะ โอ้ถ้าเล่าใช้เวลานานมากเลยนะคะเยอะมากก็เอาเรื่องแรกเด็ดมากนะคะเป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องจำแม็กได้สนุกมากเลยแต่ไม่สนุกสำหรับคุณแม่เลยนะคะทุกวันนี้นะคะแม็กจะกลับบ้านดึกๆคุณแม่ก็จะมีหน้าที่คอยรับโทรศัพท์ว่าแม็กถึงบ้านแล้ว
มีเอา โดนเผานะโดนเผา โดน
บอก
แม่เปิดประตูให้แม็ก
เผา
กลับดึก
หน่อยแม่ก็จะเปิดประตูกดรีโมทแล้วก็เปิดประตูให้แม็กเข้าบ้าน
อันนี้บอกออกตอนดึก
ก็รอ ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่แม็กก็โทรขึ้นมา มามา ลงมาหน่อยสิบอกมีอะไรเหรอลูกมาช่วยหน่อย มาเอามันออกไปจากห้องแม็กที มาม่าก็จะมีความรู้สึกว่างานเข้าอีกแล้วเหรอเนี่ยงานใหญ่นะคะงานเนี้ยตัวเล็กแต่งานใหญ่มากนะคะก็คือต้องไปคอยไล่จับจิ้งจก
แมลงสาบเหรอจิ้งจก
ออกจากห้องคุณแม็กอะค่ะ
อ๋อ
จิ้งจก
โอ้
จิ้งจก
ตัวเล็กๆนะคะ
จิ้งจก
จิ้งจก
กับห้องนอนกว้างๆนึกสภาพนะคะต้อง
ไม่ได้
วิ่งไล่กวดจิ้งจกทุกมุมของห้องนะคะแล้วก็เอาน้ำหอมไล่ฉีด
จริงเหรอ
จนกว่าจิ้งจก
น้ำหอม
น้ำหอมไล่ฉีด
ตัวนั้นจะออกแล้วคุณแม็กก็จะโดด
จิ้งจกนะครับ
ดึงขึ้นเตียงกระโดดไปกระโดดมาบางทีใช้เวลาแบบครึ่งชั่วโมงกว่าจะเอาจิ้งจกตัวน้อยๆออกจากห้องคุณแม็กแล้วก็ต้องประคับประคองเอาออกไปจากบ้านไปปล่อยที่สวนอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งแบบหืมคุณแม็กจิ้งจกตัวนิดเดียวคุณแม็กตัวออกใหญ่แต่คุณแม็กแพ้จิ้งจกนะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะที่เขาจะต้องมีเพื่อนที่สนิทสักคนหนึ่งที่เขาเขานั่นได้นะคะแต่ถามว่า
อ่ะ
เขาจะไปโฟกัสที่งานซะมากกว่าสำหรับแม็กนะคะซึ่งเขาก็เป็นคนที่ไม่มีปัญหาเรื่องนี้เลยนะคะในเรื่องสาวๆแม็กไม่มีคุณแม่เลยไม่รู้จะหาอะไรมาเผาแม็กได้นะคะเรื่องสาวๆ
ผมไม่เคยให้รู้
อันนี้ไม่ได้พูดเพื่อโปรโมทลูกนะคะแต่พูดจากใจจริงเลยว่าหาสาวๆมาเผาลูกไม่
นี่ นี
ปากหวาน
เจอเพราะว่าแม็กไม่ค่อยไม่มีปัญหาเรื่องนี้
่
เออ
เป็นห่วงแม็กเรื่องสุขภาพ เรื่องแม็กทำงานเยอะ แล้วก็แม็กพักผ่อนน้อย คือบางครั้งเนี่ยคุณแม่ก็รู้ว่างานมันสนุก แล้วก็เป็นอะไรที่ท้าทายความสามารถแม็กที่แม็กอยากทำมันเข้ามาแม็กก็อยากจะทำทั้งหมด ก็ด้วยความเป็นแม่ก็ยังห่วงเรื่องสุขภาพลูกอยู่ดี แล้วก็นอนพักผ่อนให้มากขึ้นนะคะ นอกนั้นแม่ก็ไม่ห่วงแล้ว เพราะว่าแม็กก็ถึงจุดหนึ่งที่ข้ามพ้นภาระแล้วก็ความห่วงตรงนั้นไปแล้ว ก็ไว้ใจแต่ห่วงแค่ตรงนี้ อยากให้แม็กหันมาดูแลสุขภาพมากขึ้น
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง